สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ยุ่งละสิ ศิโรตม์เผย หลักฐานแห่งความระยำของประยุทธ์ ไม่เปลี่ยนนายก ประเทศไม่มีทางพ้นวิกฤต ศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ พิธีกรข่าว Overview ทาง Voice ที วี เผยแพร่บทความเรื่อง ไม่เปลี่ยนนายก ประเทศไม่มีทางพ้นวิกฤต มีเนื้อหาดังนี้ เดือนกรกฎาคมกำลังจะผ่านไปโดยที่ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยในประเทศไทย ผู้ติดเชื้อซึ่งต้นมิถุนายนอยู่ที่วันละ สองพัน กว่าๆ ทะลุเป็น หนึ่งหมื่น ภายในเวลาเพียง หก สัปดาห์ ส่วนผู้เสียชีวิตซึ่งเคยอยู่วันละ สามสิบ เศษๆ ก็พุ่งขึ้นมาเป็นวันละร้อย มิหนำซ้ำยังไม่มีวี่แววว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อและตายจะลดลงจากตอนนี้แม้แต่นิดเดียวประเทศไทยเริ่มมีผู้ติดเชื้อเขตราวๆวันละหมื่นในวันที่ สิบหก กรกฎาคม และหลังจากนั้นยังไม่เคยมีวันไหนที่ผู้ติดเชื้อต่ำกว่าหมื่นอีก นั่นแปลว่า หก วันหลังจากนั้นเราพบผู้ติดเชื้อแล้ว เจ็ดหมื่น และแปลว่าภายในเดือนกรกฎาคมเราจะมีผู้ติดเชื้อสะสมเกือบ หกแสน ราย รวมทั้งอาจมีผู้ติดเชื้อที่ต้องอยู่โรงพยาบาลมากขึ้นอีกหลายเท่าตัว ตรงข้ามกับหมอศบคที่พูดตอนไทยเจอโควิดเดลต้าในแคมป์คนงานใหม่ๆ ช่วงต้นเดือนมิถุนายนว่าเชื้อพุ่งในคนงานหนุ่มสาว ซึ่งแข็งแรงจนไม่ต้องกลัวเชื้อลาม สายพันธุ์เดลต้าทำให้ประเทศไทยมีคนป่วยในโรงพยาบาลเกือบ หนึ่งแสนสามหมื่น ทั้งที่อยู่ในโรงพยาบาลจริงๆ หรือโรงพยาบาลสนามที่เอากระดาษแข็งมาต่อเป็นลัง กวนศบคไม่ยอมพูดความจริงกับประชาชนตรงๆว่าระบบสาธารณสุขไทยพัง แต่การที่โรงพยาบาลหลายแห่งทยอยปิดรับผู้ป่วยนอก งดผ่าตัด ปิดรักษาบางแผนก และอื่นๆอีกมากมาย คือหลักฐานว่าระบบสาธารณสุขทำงานไม่ได้แล้ว ไม่ต้องพูดถึงการที่โรงพยาบาลสนามเริ่มประกาศว่าไม่สามารถรับผู้ป่วยเข้าโรงพยาบาลสนามได้อีกต่อไป กรุงเทพมหานครทุกวันนี้มีผู้ติดเชื้อใหม่วันละกว่า สามพัน ทั้งที่ศักยภาพทางการแพทย์รับได้ดีที่สุดวันละ หนึ่งพัน ราย คนป่วยที่ไม่ได้เตียงจึงพุ่งทะลุเพดาน คนตายคาบ้านเพิ่มขึ้นทุกขณะ มิหนำซ้ำโรงพยาบาลสนามยังเข้าสู่จุดที่รับคนอีกไม่ได้ส่วนการกักตัวที่บ้านหรือ Home Isolation ยังไม่ชัดเจนว่าจะรับผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วได้อย่างไรต่างจังหวัดเคยมีผู้ติดเชื้อต่ำจนรัฐบาลปิดแคมป์คนงานในกรุงเทพเพื่อกดดันให้คนงานกลับบ้านไปรักษาตัว แต่ในเมื่อรัฐบาลยังไม่เคยฉีดวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ให้คนทั่วไป ส่วนคนที่แอบฉีดก็เป็นอภิสิทธิ์ชนชั้นระดับสูงที่มีจำนวนน้อยมาก การผลักคนงานกลับบ้านจึงเป็นการส่งผู้ติดเชื้อเดลต้าไปให้คนในพื้นที่ซึ่งไม่มีอะไรป้องกันตัวเองด้วยการบริหารงานราวกับใช้อวัยวะเบื้องล่างคิดของรัฐบาลต่างจังหวัดซึ่งเคยไม่มีผู้ติดเชื้อเลยในช่วงปลายมิถุนายนก็ทยอยเชื้อพุ่งจนโรงพยาบาลสนามเริ่มรับคนเพิ่มไม่ได้หลายจังหวัดหาทางออกด้วยการแปลงหอประชุมอำเภอหรือโรงเรียนเป็นศูนย์พักคอยบางพื้นที่เจอผู้ป่วยมากที่ไหนก็กักตัวที่นั่นแต่ทั้งหมดคือสถานการณ์ที่ไม่ดีเลย แม้จะไม่มีใครอยากยอมรับความจริงเรื่องความตายแต่ประเทศไทยวันนี้มาถึงขั้นที่มีคนติดโควิดนอนตายกลางถนนโดยไม่มีใครเก็บศพเลยเกือบทั้งวัน สาระสำคัญของเรื่องนี้คือสถานการณ์โควิดวิกฤตขั้นมีคนติดเชื้อที่ไม่ได้กักตัวจนเสียชีวิตกลางถนนส่วนคนตายตอนนี้ก็มากจนเจ้าหน้าที่เก็บศพต้องปล่อยศพทิ้งเพราะมาเก็บไม่ทันพูดก็พูดเถอะข้อเท็จจริงตอนนี้คือคนติดเชื้อซึ่งไม่ได้เข้าโรงพยาบาลมากจนคนป่วยตามบ้านพุ่งเช่นเดียวกับคนติดเชื้อทั้งบ้านรวมทั้งคนเสียชีวิตตามบ้านที่ยิ่งนานยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุหรือหากพูดให้ตรงที่สุดก็คือเรากำลังเข้าสู่สถานการณ์คล้ายกับที่เกิดขึ้นในนิวยอร์กหรืออิตาลีช่วงเชื้อระบาดสูงสุดในปีที่ผ่านมาโดยหลักการแล้วคนป่วยทุกคนไม่ควรตายแต่ในเวลาที่ผู้ป่วยพุ่งจนเกินกำลังของระบบสาธารณสุขและบุคลากรทางการแพทย์สิ่งที่จะเกิดขึ้นโดยปริยายคือการเลือกว่าจะให้ใครรอดและให้ใครตายไม่ว่าจะโดยการเลือกตรงๆว่าใครจะได้รับการรักษาพยาบาลหรือโดยวิธีอ้อมๆอย่างการที่คนบางกลุ่มไม่สามารถเข้าสู่ระบบได้เลยประเทศไทยเชื้อพุ่งวันละหมื่นตั้งแต่ สิบหก กรกฎาคมและเป็น หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าๆในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมและถ้านับจากวันที่ ยี่สิบ ซึ่งเรามีคนป่วยในโรงพยาบาลจริงๆและโรงพยาบาลสนามราว หนึ่งแสนสามหมื่น รายหากจำนวนผู้ติดเชื้อยังคงพุ่งขึ้นด้วยอัตราเร่งนี้ต่อไปภายในเดือนกรกฎาคมเราจะมีผู้ป่วยถึง สามแสน คนคิดตามบัญญัติไตรยางศ์ง่ายๆถ้าผู้ป่วยในโรงพยาบาล หนึ่งแสนสามหมื่น รายยังล้นจนคนติดเชื้อและตายคาบ้านพุ่งขนาดนี้จำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นเป็น สามแสน รายหรือสูงขึ้นหนึ่งเท่าก็น่าจะทำให้ผู้ติดเชื้อและตายคาบ้านสูงขึ้นจากปัจจุบันมากจนไม่อยากจะจินตนาการถึงเลย จริงอยู่ว่ารัฐบาลแก้ปัญหานี้โดยโรงพยาบาลสนามและศูนย์พักคอยแต่ผู้ติดเชื้อที่พุ่งขึ้นวันละหมื่นโรงพยาบาลสนามและศูนย์พักคอยก็จะน็อกไปด้วยเพราะไม่มีทางที่จะหาหมอหรือพยาบาลหรือบุคลากรทางการแพทย์อื่นๆมาดูแลผู้ป่วยใหม่วันละหมื่นได้อย่างแน่นอนต่อให้จะมีระบบกักตัวตามบ้านหรือ Home Isolation มาช่วยก็ตาม ความล่มสลายของระบบสาธารณสุขทำให้สังคมไทยเผชิญการระบาด ซึ่งผู้สูงอายุอาจจะเสียชีวิตมากที่สุด ไม่ว่าจะเพราะร่างกายทนเชื้อไม่ไหว มีโรคอันตรายอยู่ก่อน ไม่สามารถรอเตียงได้เท่าคนหนุ่มสาว หรือแม้กระทั่งความจริงที่ไม่มีใครยอมรับว่าระบบอาจต้องเลือกรักษาผู้มีโอกาสรอดชีวิต สูงกว่าผู้ที่โอกาสรอดต่ำโดยปริยายด้วยความหละหลวมของรัฐและนโยบายวัคซีนที่ผิดพลาดของศบค การระบาดของไวรัสสายพันธุ์เดลต้ากำลังเป็นภัยคุกคามความมั่นคงของคนไทยและสังคมไทยอย่างไม่เคยมีมาก่อน คนตายที่อยู่หลัก สามพันห้าร้อย มีโอกาสพุ่งถึง ห้าพัน แน่ๆ หากผู้ติดเชื้อทะยานถึงหลัก สามแสน ในสิ้นเดือนนี้ และโอกาสที่เรื่องนี้จะทุเลาลงยังไม่เห็นเลย การเดินขบวนเรียกร้องวัคซีนประจานความอัปยศของรัฐบาล และการที่รัฐบาลใช้กระสุนยางยิงคนเรียกร้องวัคซีนยิ่งประจานรัฐบาลมากยิ่งขึ้น ถึงแม้ในที่สุดรัฐบาลจะยอมซื้อวัคซีนดีๆเพื่อยุติการระบาดของไวรัสเดลต้าอย่างที่ประชาชนต้องการก็ตาม รัฐบาลแถลงว่าวัคซีนไฟเซอร์จะมาถึงไตรมาสสี่ และถ้าอนุมานว่าไตรมาสสี่ของรัฐบาลน่าจะหมายถึงเดือนธันวาคม เหมือนความล่าช้ากรณีอื่นๆ ก็เท่ากับว่าคนไทยต้องเผชิญกับการระบาดนี้ไปอย่างต่ำหกเดือน และกระทั่งอาจเป็นเจ็ดหรือแปดเดือน หากคำนึงถึงเวลาที่ต้องใช้กว่าภูมิคุ้มกันจะขึ้นหลังฉีดวัคซีนจริงๆ คำถามคือสังคมไทยจะอยู่รอดอย่างไรในเวลาที่เชื้อระบาดโดยประชาชนป้องกันตัวเองไม่ได้นานขนาดนี้ และคำตอบคือไม่มีคำตอบของเรื่องนี้จากรัฐบาล หนึ่งปีกว่าแล้วที่ประยุทธ์รวบอำนาจแก้ปัญหาโควิดไว้ที่ตัวเองเพียงคนเดียว แต่จำนวนผู้ติดเชื้อที่พุ่งทะยานคู่ขนานกับคนตายเป็นใบไม้ร่วง คือหลักฐานแห่งความระยำของการบริหารแบบนี้ อำนาจที่ผูกขาดภายใต้ระบอบที่ไร้สมอง คืออำนาจที่มีแต่จะพาคนไปตาย ซ้ำยังอำมหิตพอที่จะทำแบบนี้โดยไม่มีความรับผิดชอบใดๆเลยทางเลือกเดียวในการปกป้องชีวิตคนไทยจากหายนะครั้งใหญ่ที่สุดของประเทศ คือการเปลี่ยนนายกรัฐมนตรี ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากนี้ มีแต่เส้นทางสู่ความตายและการติดเชื้อที่ไม่มีวันบรรเทาลงเลย หากปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไป หานายกใหม่ คือทางออกเดียวในการปกป้องชีวิตประชาชนยุคปัจจุบัน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนสุดสัปดาห์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ